กราฟสร้าง PA H4 และมีแท่งแดงลงมา 2-3 แท่ง แล้วกราฟทำลายต้าน ทำลายรับ 1 รับ แล้วก็ลงมาไม่ถึงไส้นี้ แล้วก็กราฟดันขึ้นไป ดันขึ้นไปเลยต้าน เลยต้านผ่านไส้ ทีนี้กราฟยกขึ้นไปผ่านไส้แต่ไม่ถึงต้านนี้ ไม่ถึงต้านที่สร้างมาใหม่ ยังไม่ทำลาย price action ฝั่ง sell คือเลยต้าน เลยต้านผ่านไส้ แต่ยังไม่ถึงรับต้านก็คือกดออเดอร์ sell ได้ ก่อนที่จะ sell และกราฟจะย่อลงมา 300-400 จุด คือย่อลงมาที่ต้านสีแดงเหมือนเดิม ก็คือ time frame H1 Time frame H1 มีแนวรับแนวต้านรองรับ ก็คือตรงนี้ ก็คือไม่ถึงต้านของ time frame H4 แต่ผ่านไส้ ไม่ถึงต้านของ time frame H1 แต่ผ่านไส้ของ time frame H4 ตรงนี้ กราฟจึงย่อลงมาประมาณ 400 จุด